ฝากเสียงสำเนียงใสๆฝากไว้ในใจทุกท่าน ช่วยเชียร์ชื่นชมผลงานเมตตา นะคะ นางงามไม่สวยไม่หวานแต่กำลัง น่า รัก ไปเถอะจ้ะไป รีบไปดีกว่านะ
ณที่ท้องพระโรงหลวง พระธิดา นางเอกวัยหวานนะครับ น้องวิวสุธิตานะครับ ออกรับใช้ผู้ชมบ้างแล้วนะครับ รับบทเป็นพระธิดาปานรพี มีคู่หมั้น โอรสเดชภพไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันมาก่อนนะครับ อ้อยฟั่นเตี้ยหวาน ระวังลื่นถาดนะลูก มีร่มกลางร่มนะครับตกไม่แรงนะครับลิเกเขาแสดงได้ตลอดนะครับ
ขวัญนภาผู้เป็นน้อง
ฝนตก
ผุดพองโสภา งามดวงเนตรลัคนา แม่นางพญาหงส์เห ดู สม สง่า ราศี มา20 ปี เต็มเต็ม
ถวายบังคมด้วยเพคะ
วันนี้จะขึ้นเฝ้าองค์พระบิดา
เจริญสุขเถอะนะจ๊ะ
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจมอบกับน้องอ้อมนะฮะ
สักครู่ นะ ถ้าหนูไม่ออกเนี่ยฝนไม่หยุดนะเนี่ย
หยุดแล้วค่ะหยุดแล้วนะ
ขอเวลาสักครู่นะคะแม่ๆกลับมานั่งได้เลยนะคะฝนหยุดแล้วนะคะ
ยังสนุกอีกมากมายนะครับดูให้จบเรื่องนะครับคืนนี้ใครดูไม่จบพรุ่งนี้
ขอบพระคุณนะคะขอบคุณ กำลังใจออนไลน์ด้วยนะคะสวัสดีคุณแม่นะคะ
คุยกับเขาไม่รู้เรื่องแน่ นะครับ
ขอบพระคุณนะคะขอบคุณกำลังใจแม่ๆมากเลยนะคะ ฝนหยุดแล้วนะแม่นะ
วันนี้พระธิดาพรนภานะครับก็จะขึ้นเฝ้าพระบิดา หน้าท้องพระโรงหลวง
ขอบพระคุณค่ะ รีบไปหาพระพี่นางดีกว่า เป็นห่วงเรื่องพระคู่มั่น ที่จะฆ่า สามี ทำไม ขอพระจอมพงทรงอภัยคงมีเรื่องอะไร ซ่อนเร้น
ก็เพราะชาติไพร ไอ้ผู้ผา มันคิดจะกล้า ฆ่ากู คงขาดสติ ลิเป็นศัตรู มันทำให้กู ตื่นเต้น
จริงเหรอพี่
กูหลงยกยอ ไอ้ทรยศ มึงมา ตัดบท ลำบาก ใจ คิดสนุก ถึงบุกตำหนักหรือวังยศศักดิ์ล้ำเส้น
หน้าบางหลังแบะแพะรับบาป แล้วก้มกราบ บุษบง ชีวิตของกล่าว ถูกเผาเป็นผง ความดียังคง คงแผ่น สงสารประชาสาธุชน ต้องตกอยู่กับคน โกงชาติ ครอบครัวข้า ชะตาขาด ทั้งมวลญาติ คู่เข็น เก้ามีที่พึ่ง เพียงหนึ่งเดียว ที่ยึดเหนี่ยว ดวงแดง แผ่นดินพ่อ แผ่นดินแม่ จากนี้ชื่อแสงคงเป็น ลิ้นนรกลุก องอาจ ให้จักรพรรดิ เอียงเอ น
พระองค์ท่าน พระองค์ท่านเพคะ ได้โปรดเมตตาผัวของหม่อมฉันด้วยเถิด ผัวของหม่อมฉันรับใช้ข้าราชการมานานนะ หม่อมฉันเข้าข้างผัวตัวเองหม่อมฉันเชื่อว่าผัวตัวเองเป็นคนดีไม่คิดกบฏต่อแผ่นดินแน่นอนเพคะพระองค์ท่าน
เจ้ามีอะไรจะแก้ตัวบ้างไหมภูผา
พระทูลกระหม่อมเจ้าค่ะ ต่อองค์พระสยามเทวาธิราชพระผู้ทรงเป็นประธาน บุรพมหากษัตริย์ถ้วนทุกราชวงศ์ทุกพระองค์ นั้นได้ทรงสดับรับรู้ในวันที่ข้าพเจ้าถือนามพระพิพัฒน์สัตยา ถวายสัตย์สาบานว่าจะจงรักภักดีตราบจนชีวิตจะหาไม่ มิคิดคดทรยศต่อพระองค์ ขอจงเมตตาพิจารณาตามเหตุผลให้ชัดเจนเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ถึงจะแก้ตัวอย่างไร แต่ของกลางที่อยู่กับตัวเจ้า นั่นบ่งบอกแล้วว่า เจ้าคิดหักกิ่งโพมาลองนั่ง
จริงพระเจ้าค่ะ
คนที่คิดจะปลงพระชนองค์พระมหากษัตริย์ โทษนั้นมหันต์นัก ยากที่จะอภัยให้ได้ อมาตย์กำพล
รับเลยเกล้า
ถอดยศหลวงภูผา ยึดเรือนประธาน แล้วไล่มันทั้งครอบครัว ให้ออกไปนอกเมืองบัดเดี๋ยวนี้
พระเจ้าค่ะ
ฝ่าพระบาท โปรดพิจารณาด้วย
ไม่ได้มีความผิดเลยแม้แต่นิดเดียว
เฮ้ย
กับถูกถอดยศแล้วเนรเทศ
โชคดี
ออกจากเมืองนะครับ
ไอ้หลวงผู้ผา